สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pentaclesstar นะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่ทราบว่าพลังงานคุณกับเขาชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ สามารถนะคะดูได้นะคะทั้งลัคนาและราศีนะคะ ผู้อ่านแบ่งแบบตะวันตกนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าพลังงานไพ่ทุกท่านสามารถดูได้ทั้งแบบไทยและตะวันตกนะคะโอเคมาอัปเดตกันเลยว่าความรักนะคะของคุณกับเขาชาวราศีสิงห์ช่วงกรกฎาคมเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เอา7เหรียญ King Cup 5ดาบ King of Wands King of Pentacles 3เหรียญ 4เหรียญ The Moon Temperance Hermit เอา โอเคนะคะผู้อ่านจะขอเริ่มจากคู่ที่มีประเด็นก่อนละกันนะคะคุณกับเขาชาวราศีสิงห์เนาะผู้อ่านมองดูว่านะตอนนี้ คุณทั้งคู่อาจจะเหมือนกับ มีเรื่องอะไรที่อาจจะแบบทัศนคติไม่ตรงกันนะคะในช่วงนี้แล้วคุณค่อนข้างมีความกังวลในหลายๆเรื่องนะชาวราศีสิงห์ว่าคนของคุณเนี่ย ตอนนี้คือยังไงนะคะคือเหมือนกับอาจจะเหมือนกับนิ่งอะความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะนิ่งนะคะช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการแบบต้องปรับตัวปรับความเข้าใจปรับทัศนคติค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า Temperance เนี่ยหมายถึงว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีความต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะด้วยเชื้อชาติศาสนาหรืออายุที่ต่างกันหรือว่าอยู่ไกลกันอยู่กันคนละที่นะคะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะด้วยเรื่องครอบครัววัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องปรับตัวนะคะค่อนข้างมากสำหรับคุณทั้งคู่นะคะเลยมีความแบบ ขัดแย้งเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกับคุณเองก็ คุยกันมานานแล้วนะคะสำหรับ คู่ที่มีประเด็นเนาะผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องปรับตัวเข้ากับครอบครัวของแต่ละฝ่ายอะคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็บางทีทัศนคติไม่ตรงกันในบางเรื่องก็มีความขัดแย้งกันได้นะคะที่ผ่านมาเนาะแล้วคุณเองก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นกังวลนะคะกับความสัมพันธ์ของคุณสำหรับคนที่มีประเด็นคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะยังไม่ค่อยพัฒนาไปไหนนะคะเหมือนกับจริงๆแล้วคุยกันมาสักระยะแต่เหมือนกับว่า มันเพิ่งเริ่มต้นก็เป็นไปได้คุณน่ะอาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริงจังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะกับคนของคุณแฟนของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าด้วยความที่ต่างกันมากมันก็เลยเหมือนกับ มันมีเรื่องให้ต้องขัดแย้ง ให้ต้องคิดค่อนข้างเยอะ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะคิดมากนะตอนนี้ชาวราศีสิงห์คุณอาจจะคิดมากว่าคุณจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เพราะความสัมพันธ์ของคุณน่ะ คือคุณอาจจะดีลกับคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ King of Pentacles กับ Hermit ผู้อ่านมองดูว่าชาวธาตุดินแน่นอนเลยนะคะ ค่อนข้างสูงแล้วเขาก็มีความพลังงานความนิ่งค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไม่ได้พัฒนาไปไหนไกลนะคะ แล้วก็ มีคนเข้ามาแบบยุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์ของคุณน่ะค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็น ครอบครัวของเขานะคะ อาจจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวของคนของคุณน่ะ ก็เลยทำให้คุณน่ะมีความกังวลค่อนข้างเยอะนะคะ คุณก็เหมือนแบบตอนนี้คุณก็ไม่อยากจะทำอะไรมาก คุณอยากจะรอดูไปก่อนนะคะ สี่เหรียญเนาะ คุณอยากจะรอดูว่ามันจะเป็นยังไงอะต่อไปจากนี้ ตอนนี้คุณอาจจะแบบว่านิ่งๆอะรอดูเวลานะคะ ว่า ถ้ารออีกสักระยะความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะจะดีขึ้นไหมนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นเนาะมันอาจจะมีความขัดแย้งอะไรที่เกิดขึ้นน่ะ เกิดจากคนอื่นนะ อาจจะเกิดจากผู้ใหญ่ทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะ หรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่กังวลไปก่อนว่าคุณทั้งคู่อ่ะดูจะ ไปกันได้ไหมนะคะ เพราะว่าคนของคุณก็อาจจะดูแบบ นิ่งๆอะเนาะ ค่อนข้างจะนิ่งๆนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณกับเขาก็มีความรักให้แก่กัน แล้วผู้อ่านมองดูว่าคนของคุณน่ะก็เป็นพลังงาน เหมือนกับเป็นคนที่ใจดีนะคะ King Cup เนี่ยหมายถึงว่าจริงๆเขาก็มีความรักให้แก่คุณนะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยแล้วคุณ happy อบอุ่นนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ King Cup เนี่ย คือเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ อยู่กันมาคุยกันมาแล้วเขาก็ให้คำปรึกษาคุณได้ดี คอยสนับสนุนคุณได้ทุกเรื่องนะคะ คือ เป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดีนะคะ friendly ยิ้มแย้ม อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะประมาณนั้น แต่ด้วยความที่คุณมีปัญหาคนรอบข้างค่อนข้างเยอะเนาะ ชาวราศีสิงห์ผู้อ่านมองว่าในช่วงเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะ take time รอดูเวลาและอยู่นิ่งๆ รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น ให้คนของคุณน่ะ คือเหมือน take action บ้างอะไม่ใช่คุณ take action อยู่ฝ่ายเดียวประมาณนั้น แต่ผู้อ่านมองดูว่าต้องรอสักพัก เขาอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่นะคะสำหรับคนของคุณเนาะผู้อ่านมองดูว่าอย่างนั้นรอสักพักค่ะ บางทีคุณต้องปล่อยวางบ้างนะคะ The Hermit ขึ้นมา บางทีอ่ะ คนของคุณเขาอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิด อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องครอบครัวของเขานะ เลยไม่ค่อยได้แบบมีเวลาที่จะแบบได้คุยกับคุณเป็นกิจลักษณะ นะคะ แต่ผู้อ่านมองดูว่าให้คุณน่ะปล่อยวางนะคะ อย่าคิดมากนะคะ คุณค่อนข้างคิดมากเนาะเป็น The Moon ให้คุณปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ คือพยายามแบบ อย่าเก็บมาคิดทุกเรื่องอะ่ะ บางทีลองปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ดูบ้าง ให้ไหลไปตามน้ำนะคะ แล้วทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ บางทีถ้าคุณไปฝืนมันมาก มันก็อาจจะทำให้คุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันได้ ถ้าคุณทั้งคู่มีความต่างค่อนข้างเยอะนะคะ ต่างในที่นี้หมายถึงต่างทุกอย่างอะต่างทั้งศาสนา ต่างทั้งอายุก็ได้ ต่างทั้งวัฒนธรรมนะคะ เป็นคนไทยเหมือนกันแต่คนละศาสนา ก็อาจจะคุยกันทัศนคติคนละแบบ หรือแม้แต่คุณมาจากคนละครอบครัว คุณก็มีความต่างอยู่แล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวเดียวกัน ต้องมาปรับจูนกันค่อนข้างเยอะ คุณทั้งคู่อาจจะต้องปรับจูนกันค่อนข้างเยอะ นี่แหละเลยทำให้คุณค่อนข้างกังวลนะคะ ณ ตอนนี้ผู้อ่านมองดูว่าให้คุณนิ่งๆก่อน ตอนนี้เป็น The Hermit ไปก่อนเลย อยู่นิ่งๆนะคะ โฟกัสกับชีวิตคุณ การงานคุณนะคะ แล้ว เดี๋ยวทุกอย่างพอเวลามันผ่านไปอ่ะ ผู้อ่านเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอน เพราะว่า ใต้สำรับของคุณเป็น Victory เห็นไหมคะ ชัยชนะนะคะ ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดีเอง เดี๋ยวทุกอย่างที่คุณคิดอ่ะ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณเดินหน้า ก็จะเดินหน้าไปสู่จุดที่มั่นคงขึ้นนะคะ แค่ปล่อยวางเท่านั้นเอง ตอนนี้คุณอาจจะแบบว่า กังวลน่ะ ไม่เป็นอันกินอันนอนเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับว่าคุณคิดว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะนิ่งๆนะคะ ผู้อ่านมองดูว่าให้ชาวราศีสิงห์น่ะใจเย็นๆนะคะ ปล่อยวางบ้างนะคะ หันโฟกัส ไปเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณนะคะ ดูแลตัวเองนะคะทำตัวเองให้มีความสุขเนาะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะมันจะดีขึ้นเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่ล่ะ คนที่มีคู่ราศีสิงห์นะคะ คนที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ว่ารักกันดี ผู้อ่านมองดูว่าตอนนี้คุณทั้งคู่นะ คือ ค่อนข้างที่จะคิดเรื่องความมั่นคงเนาะ ถ้าคนที่แบบ อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็คิดถึงเรื่องสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้ตัวเองเนาะ คุณทั้งคู่แบบอยากจะแบบว่าเหมือนกับ ทำอะไรร่วมกันก็ได้ หาเงินเพิ่มขึ้น ทำงานมากขึ้น เพื่อที่จะสร้างฐานะนะคะ หรือว่าอาจจะแบบว่ามีความคิดที่จะแบบว่าย้ายมาอยู่ด้วยกัน ถ้าคนที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคะ เดินทางไปมาหาสู่กันตลอด ถ้าสำหรับคู่ที่รักกันดีแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ คุณก็มีการเดินทางนะคะ ถ้าอยู่ไกลกันคุณก็แบบ อยากจะเดินทางมาหากันใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ถ้าคนที่อยู่แบบ ใกล้กันคุณก็หาเวลาแบบมาเจอกันนะคะตลอดหรือแม้กระทั่งถ้าอยู่บ้านเดียวกันแล้วผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่นะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้านย้ายบ้านอะไปหลังใหม่หรือว่าไปอยู่ที่ใหม่ก็ได้นะคะคุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะแบบได้เริ่มต้นนะคะอะไรใหม่ๆนะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับคู่ที่รักกันดีอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะมองดูว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอาจจะแบบคุณอาจจะได้บ้านใหม่หรือว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานกันหรือว่าย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ก็ได้นะหรือว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติถ้าคุณคบอยู่กับคนต่างชาตินะคะ คุณอาจจะได้แบบเดินทางเนาะไปอยู่กับเขาที่บ้านของเขาที่นู่นนะคะก็เป็นไปได้หรือว่าเขาเองอ่ะเขาอาจจะแบบว่าทำเรื่องเพื่อที่จะโยกย้ายมาอยู่กับคุณที่เมืองไทยนี่ก็เป็นไปได้นะคะถ้าเป็นต่างชาติเนาะผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่กำลังแบบก่อร่างสร้างตัวเอางี้ดีกว่า สำหรับคนที่มีคู่ที่รักกันดีไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะเหมือนคุณกำลังรอเงินนะคะ สะสมนะคะทำงานนะคะเพื่อที่จะแบบว่าทำอนาคตของคุณทั้งคู่ให้ดีนะคะแล้วก็ จะได้แบบอยู่ด้วยกันอย่างแบบเขาเรียกอะไรอะมั่นคงมากขึ้นนะคะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันถ้าได้แบบอยู่บ้านเดียวกันคุณก็จะมีความสุข happy นะคะเป็นคู่ที่เขาเรียกอะไรอะคนทั้งคู่ตอนนี้ก็แบบว่าโอเคกับความรักนะคะอาจจะแบบว่าไม่ได้หวือหวามากแต่คู่ของคุณคือ มีความรักที่มั่นคงให้แก่กันน่ะเขาก็มีความรักที่มั่นคงให้แก่คุณคุณก็มีความรักที่มั่นคงให้แก่เขาสำหรับคนมีคู่ผู้อ่านมองดูว่าชาวราศีสิงห์คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรตอนนี้คุณค่อนข้างจะ มีความรักที่มั่นคงนะคุณกับเขานะคะแค่รอเวลาที่มันเหมาะสมแล้วคุณก็จะได้แบบมีอะไรที่ดีในชีวิตมากขึ้นเพิ่มพูนขึ้นทั้งในเรื่องทรัพย์สินบ้านหรือว่าเงินเอางี้ดีกว่านะคะส่วนคนที่มีประเด็นก็อย่างที่บอกไปแล้วใจเย็นๆนะคะรอคอยเวลาเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะคุณอย่าไปโฟกัสกับ คนของคุณมากนะคะบางทีต้องปล่อยสเปซบ้างนะคะแล้วคุณเองก็อย่าโฟกัสกับเขามากไม่งั้นคุณจะเครียดพยายามแบบ ยุ่งเรื่องงานเรื่องเงินของคุณหรือว่า พัฒนาตัวเองอะไรก็ได้นะคะออกกำลังกายนะคะทานอาหารให้ดีออกไป enjoy กับเพื่อนคุณบ้างอะไรเงี้ยคุณจะได้ happy มากขึ้นนะคะบางทีเอาตัวเองไปโฟกัสกับคนของคุณมากแล้วคุณก็กังวลไปเองนะคะเครียดไปเองนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆนะคะ โดยรวมในช่วงกรกฎาคมนี้ของคุณกับเขาชาวราศีสิงห์นะคะ มาดูไพ่ Angel Answer นะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้าง ผู้อ่านขอหนึ่งใบค่ะ Within the next few weeks โอเค within next few weeks นะคะ แล้วก็ Oracle Love ล่ะคะ มีอะไรที่อยากจะแนะนำให้กับราศีสิงห์บ้างคะ ขอหนึ่งใบค่ะ Passion อ่ะ โอเค ผู้อ่านมองดูว่า คุณทั้งคู่นะคะ จะต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นสำหรับคนที่มีประเด็น โอเคไหมคะ คุณกับเขาอาจจะแบบว่า คือมีเรื่องคนอื่นเข้ามาเกี่ยวในชีวิตมากเกินไป จนไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ คุณต้องหาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วผู้อ่านมองดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ในอีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยไพ่ก็บอกอยู่แล้วว่า within the next few weeks ถ้าคุณแบบหันมาโฟกัสตัวเองนะคะ ไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไร ลองปล่อย space บ้างนะคะ ให้คนของคุณได้แบบ ไปทำอะไรหรือไปดูแลครอบครัวของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วทุกอย่างอ่ะมันอาจจะแบบว่า flow มากขึ้นนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะกลับมาแล้วก็ มีเวลาดีๆด้วยกันนะคะ คิดถึงก่อนหน้านี้ที่คุณมีความสุขร่วมกันช่วงที่จีบกันใหม่ๆ ที่คุณมี passion ต่อกัน คุณก็สามารถที่จะกลับ มามี passion แบบนั้นได้อีกเห็นไหมคะไพ่บอกว่าให้คุณ like each other นะคะ having fun คือมีความสุขกับชีวิต enjoy ชีวิตหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ คุณเครียดนะคะ ด้วยเรื่องปัญหาของคนรอบข้าง ผู้ใหญ่ฝ่ายคุณฝ่ายเขาอะไรก็แล้วแต่หรือเรื่องความต่างความ ที่คุณแบบต้องปรับตัวกันค่อนข้างเยอะอะพยายามอย่าคิดมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องปรับอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไปโฟกัสมากคุณจะไม่มีความสุข ผู้อ่านมองดูว่าอย่างที่ไพ่บอกให้คุณ have fun นะคะ enjoy ชีวิตนะคะ แล้ว ในเวลาอันใกล้เนี่ย พลังงานน่ะก็จะกลับมาดีนะคะ ลองคุณแบบหันมา enjoy ตัวเองอ่ะ บางทีคู่ของคุณก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้คุณแบบรักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองมากขึ้น ก็อาจจะแบบว่ากลับมาแบบ offer เหมือนกับว่า อยากจะใช้เวลาสวีทหวานร่วมกันนะคะ อาจจะแบบว่า คือเหมือนได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมา happy นะคะ เลิกคิดถึงเรื่องที่ไม่ดีรอบข้างนะคะ ทิ้งมันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความสุขได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นเนาะคุณกับเขานะ พยายามแบบมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันนะคะ อะไร ที่เป็นความสุขง่ายๆอ่ะ ขอแค่คุณแบบตื่นเช้าขึ้นมาแล้วมีพลังที่สดใสนะคะ คิดว่าวันนี้คุณจะทำอะไร 1 2 3 แค่1อย่างมันก็ได้เขาเรียกอะไรคะ ได้ถือว่าก้าวไป1เซนติเมตรแล้วใช่ไหมคะ คืออาจจะแบบ กินอาหารดีๆตอนเช้า จากที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้กินอาหารเช้า กินแต่กาแฟอะไรอย่างเงี้ย ก็หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นนะคะ โฟกัสกับตัวคุณเองนะคะ หรือว่าไม่เคยออกกำลังกายเลย คุณก็หันมาดูแลตัวเอง ออกกำลังกายสักนิดสักหน่อย วันละ 30 นาทีก็พอแล้วนะคะ แค่นี้คุณก็จะมีพลังงานที่ดี พลังงานบวกนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ได้แบบว่าเป็นความกังวลนะคะ เพราะความกังวลมันก็จะส่งออกมาจากภายในใช่ไหมคะ เหมือนเป็นพลังงานลบอะ แล้วคู่ของคุณเขาก็จะรับรู้ได้เนาะถึงความกังวลความอะไรของคุณน่ะ แล้วมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ จืดชืดอะว่าอย่างนี้แล้วกัน คุณต้องเติมความรักความสัมพันธ์ของคุณให้มี passion เหมือนอย่างที่คุณเคยเป็นในช่วงที่กำลังจีบกันใหม่ๆ ส่วนคนที่มีคู่ ผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่ก็อาจจะแบบว่าต้องหาเวลาอยู่ด้วยกันให้เยอะมากขึ้นนะคะ อาจจะแบบว่า ปลีกเวลาจากเรื่องงานเรื่องเงินที่คุณแบบไปโฟกัสกันมากๆเลยในช่วงนี้เนาะสำหรับคนมีคู่นะคะ ชาวราศีสิงห์แล้วหาเวลาไปแบบพักผ่อนร่วมกันนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ในที่ที่แบบไม่ต้องไกลมาก หรืออาจจะแบบว่า ไปแบบ ดูหนังอะไรกันด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วเพิ่มความแบบสวีทหวานเนาะโรแมนติกให้กับกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณทั้งคู่อ่ะก็จะแบบมี moment กลับมารักกันสวีทหวานมากยิ่งขึ้นอีกนะคะสำหรับคนที่รักกันอยู่แล้ว passion ก็จะกลับมาเหมือนอย่างที่คุณเคยแบบจีบกันใหม่ๆนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เอาใจใส่นะคะ ซึ่งกันและกันเติมความหวานให้กันและกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์คุณกับเขานะคะ ในช่วงพลังงานกรกฎาคมนี้นั่นเอง โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะ เป็นภาพกว้างๆ ขอให้คุณเปิดใจกว้างๆรับมากๆเลย เพราะว่าไม่ได้ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ผู้อ่านนะเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ขอให้คุณมีความสุขสดชื่นนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ใครที่มีประเด็นอยู่ก็ ขอให้คุณนะคะ วางใจ แล้วคู่ของคุณนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาโฟกัสคุณในเมื่อคุณน่ะเริ่มเลิกที่จะกังวลนะคะ ในเรื่องต่างๆ เดี๋ยวมันก็จะมีพลังงานที่ดีๆเข้ามาเองนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ